ครับก็ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พบกับผมนะครับต้อม Fishing Trip นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาตกปลาหน้าดินนะครับผม เป็นหมายที่ผมได้มาดูไว้นะครับผม ว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ไปตามชมกันเลยครับ มีตาข่ายครับผม มีคนมาดักตาข่ายนะผม ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่ได้มาแล้วก็ยังไงก็ตกนะผม ได้ไม่ได้ยังไงก็เป็นกำลังใจกันต่อไปครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะตกด้วยทุ่นนะครับ2 คันนะครับผม และอีก2 คันก็จะลงหน้าดินนะครับผม ครับไม้นี้ก็จะตกด้วยทุ่นนะผม ทุ่นก็จะประมาณนี้ จุดทุ่นผมนะครับ นี่ครับมาเจอลูกคอกครับผม อยู่ใกล้ๆครับ มีลูกคอกปลาช่อน น่าจะปลาช่อนนะครับผม ลูกคอกปลาช่อนนะครับ เมื่อกี้นี่เห็น กัดลูกปลานะบัวบัว น่าจะเป็นปลาช่อนครับ ไม่ใช่ปลาชะโด ปลาช่อนครับ อู้หู เกือบตก ลูกคอกปลาช่อน หลังจากที่ลงเหยื่อเสร็จนะครับ เราก็จะรอนะผม รอมันต่อไปครับ นู่นครับผมตีไป ทุ่นสองครับผม ทุ่นสองแล้วก็หน้าดินสองครับ โอ้มีปลาขึ้นน้ำนู่นครับ น่าจะตัวใหญ่ครับ ปลาขึ้นน้ำอยู่ไกลๆนู่น มีเบ็ดนะครับ สี่คันนะครับผม แล้วก็รอกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าครับ ทุ่นสองนะครับผม ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับผมก็สวัสดีอีกครั้งนะผม ก็สวัสดีอีกครั้งนะผมต้อม Fishing Trip นะผม ผมก็ ตกปลาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผมก็ขอออกตัวไปก่อนเลยนะครับ ก็ ชอบมากนะครับผมในการตกปลาถึงจะ ผิดบ้างถูกบ้างนะผม แต่ก็ถ้า นานาท่านไหนที่มีความคิดเห็นแสดงเกี่ยวกับการตกปลาของผมก็ แสดงความคิดเห็นได้นะผม หรือว่าจะสอนเทคนิคต่างๆอะไรเกี่ยวกับการตกปลาไม่ว่าจะตก หน้าดินหรือว่า ตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนะผมก็ชอบทั้งสองนะผม ก็ ตกเพราะวันหยุดนะผมวันหยุดเสาร์วันอาทิตย์นะผมหรือว่า วันว่างนะผมจากการทำงานหรือว่าวันหยุดนะผม ก็พบกับผมได้ตลอดนะผม แล้วก็ขอขอบคุณนะผม ขอบคุณนานาที่กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ผมก็จะ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะผม ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะผม แต่ตอนนี้ก็ รอนะผม ลงเบ็ดเสร็จแล้วก็รอเหมือนเดิมนะผม ไม่รู้จะมีตัวอะไรมากินหรือว่าจะแห้วหรือว่าจะ ได้อะไรนะครับผม ก็รอกันต่อไปนะผม รอปลามากินนะผม หลังจากที่เรา ลงเสร็จเรียบร้อยนะผม เมื่อสักครู่มีปลาขึ้นนะผมบริเวณ ทุ่นนะผม ไม่รู้ปลาอะไรนะผม หลังจากที่ตกได้สักพักผม ทุ่นนะผม ทุ่นนี่นะก็มีปลามากินนะผม แต่เป็นปลาเล็กมากนะผม ไม่รู้ปลาอะไรนะผม นี่นะครับผม ซึ่งมันเอาเหยื่อไปหมดเลยนะ นี่นะผม ปลาเล็กนะผม ไม่แน่ใจว่าชื่อปลาอะไรผม ปลาซิวหรือปลาสร้อย นี่ผม ปลา น่าจะมากินเหยื่อ ทุ่นนะผม น่าจะเยอะครับ ตัวนี้นะผม ตัวเล็กกระติ๊ดเดียวนะผม กินทุ่นนะผม ผมก็จะไปปล่อยนะผม แล้วก็ จะ ตกต่อนะผม น่าจะยังไม่ตายนะผม น่าจะดิ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเหยื่อนะผม แล้วตัวนี้ไปปล่อยครับ ตัวใหญ่มากครับผม ใหญ่จนแทบไม่เห็นแล้ว จากนี้ก็มาเปลี่ยนเหยื่อกันนะผม ปั้นเหยื่อกันต่อไป ฝังเข้าไปแล้ว ฝังตัวเบ็ดไว้ แล้วก็เอา ลำมาคุมไว้นะผมแล้วก็ปั้น เหมือนที่เคยนะผม ฝังเม็ดโฟมไว้นะครับเผื่อโยนไปแล้วก็มันจะได้ไม่แตกนะครับเม็ดโฟมจะได้ไม่หลุดนะผม แล้วก็ปั้นให้กลมนะผม ผมจะปั้นเท่าประมาณลูกเทนนิสนะผม ปั้นให้กลมๆครับ แล้วก็จะเกี่ยวด้วยขนมปังนะผมตัวสุดท้าย ก็จะเกี่ยวด้วยขนมปัง เกี่ยวด้วยขนมปังแล้วก็ บีบนะผม แล้วผมก็ตามด้วยเม็ดโฟมเม็ดเล็กนะผม ถือไว้นะผม เผื่อขนมปังหลุดนะครับผม เม็ดโฟมก็จะช่วยในการพยุงเบ็ดนะผมให้เข้าปากปลานะผม เม็ดโฟมเม็ดเล็กนะผม เหน็บไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เหยื่อก็ใกล้จะหมดแล้วครับผม ปลาเล็กนะผม ลงไปก็หมดลงไปก็หมดนะผมแต่ไม่มีปลากินนะผมปลาตัวใหญ่ไม่มีครับ ว่าน่าจะมาวันแรกนะผม ปลาน่าจะยังไม่รู้จักเหยื่อนะผม ก็ถือซะว่าวันนี้ก็ มา ปล่อยเหยื่อนะผมได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่โยนลงไปก็ หมดอยู่นะครับเหยื่อ น่าจะเป็นปลาเล็กครับ หลังจากที่ตกมานะครับ ก็ได้ปลาแค่ตัวเล็กตัวเดียวนะผม สำหรับตกปลาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยมาชมกันตอนต่อไปนะผมสำหรับ ตอนนี้ก็ไปชมวิวก่อนกลับกันเลยครับผม